สวัสดีท่านผู้ชมครับ พบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้สั้นๆครับ EP 3 นะครับ การขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับ พอดีผมตัดสินใจขุดนะครับ ขุดให้ดินที่ EP 2 ที่ว่าให้เขาแบ่งกันใช่ไหมฮะ แต่ทีนี้ผมตัดสินใจขุดนะครับ ขุดออกจากกันเลยครับ ให้ออกขุดแล้วให้น้ำมันรวมกันเลยครับท่านผู้ชมดูนะครับ อันนี้คลิปนี้สั้นๆครับท่านผู้ชม ก็ตอนนี้ก็เหลือนิดเดียวนะครับ ผมก็ค่อยๆขุดค่อยๆขุดทีละนิดน้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนแรกแบ่งเขตกันใช่ไหมฮะ พอทีนี้ผมก็เลยขุดออกเลยนะครับ ในช่วงแดดเปรี้ยงๆครับ ก็อีกสักพักก็น่าจะเสร็จนะครับท่านผู้ชมใน EP นี้นะครับ ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับก็ค่อยจัดการข้างๆเอานะครับ นี่ฮะ ขุดไปทางนู้นบ้างขุดมาทางนี้บ้างนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับของบ่อนี้นะครับ แต่ว่าผมต้องดูว่าผ้ายางเนี่ย จะกว้างเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ